เป็นมิจฉาชีพจากโทรศัพท์ต้องมาเป็นที่ทับกระดาษแทนแล้วอ่ะใช้ไม่ได้เนาะอ้าวอย่าไปหลอกเอาเงินเขาเลยถ้าอยากได้เงินทำมาหากินนี่ต้องชื่นชมไอเดียค่ะกลุ่มแม่บ้านที่พิษณุโลกบอกว่าในพื้นที่มีมะม่วงเยอะใช่ไหมเอาแบบนี้เมนูเด็ดสินค้าใหม่ข้าวเกรียบมะม่วงมาพร้อมกับดิบน้ำจิ้มซอสมะม่วงข้นๆหวานๆแบบนี้
เออ เออ <chuckles> เฮ้ย
เดี๋ยวนะข้าวเกรียบนี่ทำมาจากมะม่วงเหรอ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นน่ะ
ใช่ ปกติเราจะเห็นข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลานะ
ข้าวเกรียบปลา เออ
นี่ข้าวเกรียบมะม่วงอ่ะ
โอ้
มันจะมีความแบบหวานหวานหอมหอมของมะม่วงโอ้โหเนี่ยเห็นแล้วน่ากินกินโชว์อีก
ครับ เออ กรอบกรอบ
รู้เสียงกรอบ
กรอบมาก
<laughs> รู้ว่ากรอบ
กรอบอร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาทำมาจากเนื้อมะม่วงน้ำดอกไม้แท้ๆเลย นี่เอามาปั่นแบบเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะเป็นฝีมือของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังน้ำบ่อ
อืม
เนินมะปรางพิษณุโลกของดีเขาเยอะนะที่นี่
อืม
นี่วิธีการทำเอามาผสมแป้งเสร็จแล้วก็เอามาหั่น เป็นกลมๆแบบนี้เสร็จปั๊บ เอาไปตากให้แห้งอุ้ยโอที่ตากเขาดีนะทำเป็นโรงแบบนี้
อ่า
มันจะได้สะอาด
ครับ
ปลอดภัยอ่ะตากแดดแห้งเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะวิธีที่เราเห็นตามปกติเลยนั่นก็คือ
อืม
ชูชา เอามาทอด
ทอด
โอ้ยนี่
จ้า เอามาทอดให้หอมให้กรอบเสร็จแล้วก็กินได้พร้อมกับดิบซอสมะม่วง
ครับ
โอ้โหเขาบอกว่าซอสมะม่วงนี่ก็ทำเองเหมือนกัน
อืม
คือจริงๆที่มาที่ไปเขาบอกแบบนี้ผลผลิตมะม่วงมันเยอะพอเยอะปั๊บมันขายไม่ดีราคามันตก ข้าวเกรียบมะม่วงเนี่ยต้องขอบคุณอาจารย์ของมหาวิทยาลัยนเรศวรที่มาสอนทำ
ครับ
ส่วนซอสมะม่วงทำเองฝึกเอง
อืม
อาจารย์ YouTube สอนมา
อาเก่งจัง
<laughs> มีวิชาสองอย่างจับคู่ขายสร้างรายได้งามเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือมะม่วงมันเยอะทีนี้ไอ้
อืม
ลูกที่ว่ามันไม่สวย หรือมันค้างต้นอยู่เงี้ยเราก็เก็บมาบ่มแล้วมาแปรรูป
อืม
แล้วก็เพิ่มมูลค่า
อืม
ได้อีกดีกว่าเราเอาไปทิ้ง
ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ก็จะมีข้าวเกรียบแล้วก็ซอส แล้วก็กะหรี่ปั๊บไส้มะม่วง
อืม
ที่เราทำอยู่ ปกติมันก็จะมี มะม่วงเคลือบช็อกโกแลตก็มี แต่ทีนี้เรายังกำลังจะเริ่มจะทำแต่เราต้องดูตลาด
อืม เราขายทางไหนครับ
ใจว่าดีคือเขาขายออนไลน์ด้วยแล้วที่ว่าดีเนี่ยเพราะว่าอะไรต่างชาติชอบมะม่วงไทยมาก
ครับ อา
มะม่วงไทยมะม่วงน้ำดอกไม้หอมอร่อยจริงๆอ่ะใครสนใจอยากชิมอยากช็อปนะคะขึ้นที่อยู่ให้ด้านล่างแล้วค่ะ
เออเอามาแปรรูปเพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมบ้านเราเนี่ยจะมีคำ
ครับ